เขาเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนมีน้ำใจ เป็นสุภาพบุรุษมึงทำดีที่สุดแล้ววิว แต่มึงไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แต่ก็รู้ว่าห้ามมึงไม่ได้ผมรอทั้งคืนให้มีคนมาช่วยงมช่วยหา สุดท้ายก็มีแต่เด็กเนี่ยที่ลงไปช่วยงม เริ่มจาก ไอ้คนที่คลุ้มคลั่งเนี่ยเข้ามาในร้านถือเบียร์เข้าไป ทางผมก็พยายามจะ ลูกน้องพยายามขับดันให้เขาออกไป เขาก็ไปตีหัว
อืม
วิว
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะหนีออก ก็ พอหนีออกมาก็ ไปเจอแท็กซี่คันหนึ่ง ที่เขาจอดกำลังจะ ปัสสาวะ ข้างทางสตาร์ททิ้งไว้ ก็จับแท็กซี่คันนั้นได้ก็รีบหนี วิวเขาไม่ยอมปล่อยโจร ก็เลยกระโดดเกาะหลังรถ ก็ตามภาพเนาะที่เคยเห็นกันในคลิป เขาก็ เกาะจน มาถึงจุดนี้แหละแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้รู้แค่มีคนแจ้งว่ามี คนร้ายเข้ามาในร้านตีพี่วิวจากนั้นผมก็บึงรถมา ก็พยายามจะไล่หาตลอดทาง มาจนถึงตรงเนี้ย <coughs> ก็คิดว่าไอ้ถนนตรงนี้มันแย่ ถ้าขับมาด้วยความเร็วน่าจะกระแทกและเขาน่าจะตก ระหว่างทางบนเส้นถนนพระรามสามที่มันกำลังทำทางไอ้วางสายไฟฟ้านะ ก็คิดว่าอย่างนั้น แต่หาก็ไม่เจอ ก็มาถึงใกล้ๆตีนสะพานกรุงเทพตรงนี้ ที่เห็นรถหวอจอดกันเต็มไปหมดรู้แล้วว่าเหตุมันมาหยุดตรงนี้ ก็จอดแล้วก็วิ่งไปดูสะพาน ก็ไม่ได้มีวิวอยู่ตรงนั้น คิดว่าตอนแรกผมคิดว่า วิวน่าจะชกต่อยอะไรตรงนั้นแต่มันไม่ใช่มีไอ้คนคลุ้มคลั่งคนเดียวที่มันโบกเสื้อ ตกไม่ตกแหละผมก็ไม่รู้แต่ประเด็นผมไม่ได้สนใจตรงนั้นผมพยายามจะตามหาลูกน้องผมออกมาถึงตรงนี้ผมตามมาก็มี คนบอกว่ามีคนเห็น เป็นคนตกปลาตรงนี้ผมก็รีบตามลงมาแต่ก่อนที่จะลงมาผมก็รีบบอกกับทาง กู้ภัยกับตำรวจผมไม่รู้หรอกสนอะไรยังไงไหนได้ หรือกู้ภัยทีมอะไรผมก็ไม่แน่ใจ
อืม
แค่บอกว่ามีคนตามมาเป็นลูกน้องผมไอ้นี่มันคนดี
ค่ะ
คุณอย่าเพิ่งไปให้ความสำคัญคนชั่วเลยณเวลานั้น คนคนนี้อยู่ไหน
อืม
แต่มันไม่มีคำตอบไงเพราะเขาก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นก่อน
อืม
ที่ อีกหลายๆคนจะตามมาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็กับได้ยินข่าวว่ามีคนส่งเขาไปโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
เราก็พยายามจะวนหาเบื้องต้นก่อนก็ลองขับขึ้นสะพานสูง ไปลงท่าพระวนกลับมาแล้วก็วนหาใหม่ อีกรอบแล้วก็ค่อยไปเช็คที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ตรงนี้
อืม
แต่ไม่มี นี่ก็มีข่าวบอกว่ามีคนส่งไปเลิศศิลป์ เราก็มีลูกน้องคนน้องให้วิ่งไปช่วยตรงนั้นเขาก็ไปเช็ค ก็ไม่มีจนมี พลเมืองคนหนึ่งอ่ะที่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามผมจำชื่อไม่ได้น่าน่าจะชื่อสายันมั้งเมื่อกี้เห็นน้องก็บอกผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาจนเห็นว่าทั้งวิวและไอ้คนร้ายเนี่ย ขึ้นสะพานไปพร้อมกันที่ตีนสะพานตรงนี้
อ๋อ
แต่ตัวเขาน้ำมันหมดก็เลยต้องไปเติมก่อน แล้วไอ้แล้วเขาก็วนกลับขึ้นไปเช็คอีกทีว่าเจอวิวไหม
อืม
แต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรนะ อืมก็เขาไม่เห็นกันเป็นไปได้ว่าเขาจะตกตอนมาตอนตั้งแต่ตรงนั้น มันก็เลยค่อนข้างจะ confirm ว่าจุดที่เขาจะสูญหายจากตรงนั้นก็จากตีนสะพานถึงแค่ตรงที่เกิดเหตุนี้แหละ ซึ่งก็ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นในหนังมันเป็นน้องที่ผมรักนะ อยู่ผมเป็นสิบกว่าปีนะ
เขาเป็นยังไงบ้างคะตอนทำงานกับพี่
เขาเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนมีน้ำใจ เป็นสุภาพบุรุษ ทุกคนรักเขา
ค่ะ
ส่วนตัวเขามีญาติพี่น้องอะไรไหมคะ
เขามีแต่เขาไม่ได้ติดต่อ ก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อข่าวมันออกไปญาติเขาจะติดต่ออะไรเข้ามาไหม ก็ก็ฝากด้วยแล้วกัน
แล้วถ้าเขาอยู่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ อยากจะบอกอะไรกับเขามั่ง
ก็มึงทำดีที่สุดแล้ววิว แต่มึงไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แต่ก็รู้ว่าห้ามมึงไม่ได้ ไปดูศพก็เดี๋ยวมือก็ยังกำแน่นอยู่เลย ยังไม่ทันมีหน่วยเลยก็มาค้น มันก็ลอยเข้ามาหาแล้ว ผมรอทั้งคืนให้มีคนมาช่วยงมช่วยหา สุดท้ายก็มีแต่เด็กเนี่ยที่ลงไปช่วยงม
ถึงว่าช่วงที่ให้มีทางเด็กวัยรุ่นมางมกันเองโดยไร้อุปกรณ์เนี่ยครับผมทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโยนหน้าที่กันไปกันมา ตรงนั้นเนี่ยครับผมข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงครับคุณพี่ขออนุญาตเล่าย้อน
ผม ผมไม่อยากเข้าไปยุ่ง กับพวกหน่วยงานต่างๆถ้าคุณอยากรู้คุณก็ลองไปถาม พวกเขาดู
ครับ
ว่าในพื้นที่ หนึ่งพื้นที่นี้ มีการรับผิดชอบอยู่ กี่หน่วยงาน <coughs> คุณลองไปหาดูเอง